บรรยากาศตอนเช้าของวันนี้ก็คือเย็นสดชื่นมาก เราก็เลยเข้าสวนไปเก็บผัก
ไปเก็บมาเสร็จแล้วก็มานั่งนึกว่าจะทำเมนูอะไรดี
เราก็เปิดตู้เย็นแล้วไปเห็นผักกาดดองแล้วก็ถั่วงอกที่มันกำลังใกล้จะเสียแล้ว
ก็เลยนึกถึงขนมจีนน้ำยาขึ้นมา
บวกกับว่าเรามีตีนไก่แล้วก็กึ่นที่เราซื้อมาจากวอลมาร์ทเมื่อเดือนที่แล้ว
เราก็เอาออกมาละลายน้ำแข็ง เราก็ตัดเล็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาต้มให้เปื่อย
น้ำยาของเราวันนี้ไม่มีปลาเราก็เลยจะใช้อกไก่แทน
เราไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำกับไก่มาก่อน
แต่เราเคยดูวิดีโอที่คนเอาไก่มาทำน้ำยา
เราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี วันนี้ก็เลยเอามาทำลองดูค่ะ
น้ำยาของเราในวันนี้ก็จะทำเป็นแบบลาวๆนะคะ ก็จะใส่เครื่องเหมือนน้ำยาทั่วไปเลย แต่เราจะใส่กะทิแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปด้วย
อาหารลาวส่วนมากที่เราทำเราจะใส่ปลาร้า
ซึ่งพ่อปู่แม่ย่าของเราจะไม่ค่อยชินกับกลิ่นปลาร้าสักเท่าไหร่
และเราก็ไม่อยากให้พวกท่านฝืนทานด้วยถ้าพวกท่านไม่ชอบ
เพื่อนๆก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นเราทำอาหารลาวให้พ่อปู่แม่ย่าทานสักเท่าไหร่
อย่างที่บอกใช่ไหมคะ อาหารลาวส่วนมากที่เราทำเป็นก็คือจะเป็นอาหารลาวแบบพื้นบ้าน
คนที่ทานอาหารลาวได้ก็คือสามีของเราค่ะ เนียวเป็นคนที่สามารถทานอาหารได้ทุกอย่างเลยถ้ามันไม่เผ็ด
พอพูดมาถึงตอนนี้น้ำยาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงน้ำยาของเราก็จะใส่แค่ปลาร้ารสดีแล้วก็เกลือค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหั่นผักกันค่ะ ผักที่เราจะกินกับน้ำยาในวันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ใบโหระพา ผักกาดดอง แล้วก็ถั่วงอกค่ะ แล้วเรายังมีลูกโดดจิ้มกับกะปิด้วยนะคะ ไม่รู้ใครชอบเหมือนกันบ้าง ทุกครั้งที่เรากินขนมจีนน้ำยาเราจะมีลูกโดดจิ้มกับกะปิตลอดเลย เรารู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือหน้าตาน้ำยาไก่ของเราในวันนี้ค่ะ น้ำยาของเราก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ ตีนไก่ก็เปื่อยกำลังดีเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเอาไก่มาทำน้ำยาความนัวสู้ปลาไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยาแบบลาวนะคะ น้ำยาไก่ค่ะ แล้วก็ผักสดๆเลยจากสวน ขนมจีน น่ากินมากทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ขนมจีนมันต้องมีกะปิค่ะ <laughs> แล้วก็ลูกโดด ชิมกัน อืม อู้ยอร่อย สมใจอยาก อืม ขนมจีนกำลังดีเลยค่ะ อืม ผักกาดดอง ถั่วฝักยาว แล้วก็ ผักบุ้งซอย อู้ เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ขาดไม่ได้โหระพา ไม่รู้ว่า เอ่อ คนไทยส่วนมากกินโหระพากับขนมจีนหรือเปล่านะ แต่คนลาว ถ้าจำไม่ผิดเราชอบกินโหระพากับ เอิ่ม ข้าวปุ้นมาก ทุกคน มันน่ากินมากเลย ผักไอ้ที่เยอะนี่คือผักนะคะ <laughs> เยอะมาก อืม พริกกับกะปิเนี่ยแหละค่ะทุกคน อืม มาค่ะ อืม อืม ขาไก่ก็เปื่อยกำลังดีเลย อืม เปื่อย อร่อย